เอาอันนี้ ได้ใช่ไหม
ได้
อ๋อ เอาอันนี้จ้ะ ใช่ ถ้าแบบนี้เท่าไหร่คะ 30 อ๋อ แบบนี้ 30
ของหนู 110 บาทลูก
หนูเอาแกงส้มนะคะพี่
ขอบคุณมากนะคะ นี่อะไรคะ ไข่ลูกเขยอย่างเดียวนะคะ ขอบคุณมากนะคะ น้ำเยอะไหมคะคุณพี่
น้ำเยอะจ้ะ จะไปเวฟกินพรุ่งนี้
เวฟเบาๆ นะ ไม่ต้องใช้ไฟแรง
นิดเดียว เอาไปนอนในตู้เย็นไว้ก่อน ใครอยากกินก็กิน
ขอบคุณมากนะคะ
คุณพี่อันนั้นไก่เหรอคะ
ค่ะ ไก่ผัดยี่หร่าจ้ะ
ไก่ผัดยี่หร่า เอาแกงส้มค่ะ แล้วก็เอาอันนี้ด้วยถุงหนึ่ง
ค่ะ
แกงส้มอะไร
วันนี้มีออดิบอะค่ะ
ออดิบกับมะละกอเหรอ
ใส่ปลากระพง
อันนี้กินกับข้าวได้ไหมหรือว่ากินได้เฉพาะขนมจีน
ได้ได้
กับข้าวก็ได้ใช่ไหม
สองอย่างนะคะ
เอาสองอย่างค่ะ
นี่ผัดไก่ยี่หร่า
เป็นเท่าไหร่คะ
90 บาท
90 เดี๋ยวโอนนะคะ
อันนี้คืออะไรไตปลากะทิ